สวัสดีค่ะ เมื่อวานฝนตกมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พอฝนตกมาทีเราก็พามาอัปเดตสวนกันครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามะเขือขาดน้ำต้นมะเขือโทรมไปนานเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะฟื้น เมื่อได้ฝนเมื่อไม่นานนี้นะคะ เมื่อวานก็มีฝนตกซ้ำมาอีกค่ะ สวนของเราก็จะเขียว เขียวนะคะ เขียวแล้วก็ดอกมะเขือ บานม่วงสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ยอดมะเขือแตกยอดงามติดดอก ติดดอกเป็นสีม่วงเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็ครึ้มๆค่ะ เห็นความเขียวของมะเขือได้ชัดแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล็มเก็บลูกที่โตแล้วนะคะ โตเต็มที่ ก็คือว่า เราก็ไล่เก็บ เก็บไปขายมีน้อยก็ขายในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เพื่อ เพื่อไม่ให้ต้นต้องเลี้ยงลูกที่โตเต็มที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกเล็กๆให้โตสมบูรณ์ขึ้น ต่อไปนะคะ นี่นะคะ อย่างต้นนี้ก็เพิ่งเริ่มติดค่ะ มีลูกอ่อนมีดอก ต้นนี้ก็มีดอกเยอะเลยค่ะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ รุ่นดอกที่เห็นอยู่ที่เป็นรุ่นเดียวกันนี่นะคะ เดี๋ยวเวลาเราเก็บมันก็จะเป็นรุ่นที่ดกเลยค่ะ ถ้าเรารักษาดอกไว้ได้ไม่ให้หลุดร่วงนะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกถึงกับเยอะ ดอกก็จะไม่ค่อยหลุดร่วงหรอกค่ะ เราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ไล่แมลงอยู่ตลอดนะคะ ทุกๆเจ็ดวันค่ะ ตอนนี้ทุกๆเจ็ดวันก็จะพ่นน้ำส้มควันไม้ค่ะ สลับกับพวกสารชีวภาพที่เรามีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็สารชีวภาพพวกน้ำส้มควันไม้หนามงิ้ว ตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้ค่ะ คือว่ามะเขือก็ไม่ได้ถูกเพี้ยเข้าทำลายจนถึงกับไม่ติดดอกนะคะ ตอนนี้ก็น่าพอใจอยู่ค่ะ นี่นะคะมีลูกที่ เริ่ม เริ่มใหญ่เริ่มยาวขึ้นเยอะค่ะเพราะว่า มะเขือได้น้ำฝนไปนะคะ ต้นที่ยังไม่มีลูกใหญ่ๆก็พากันแตกยอด ติดดอกดีเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ต้นมะเขือก็ชุ่มชื่นดีค่ะแต่ว่า อีก ครึ่งเดือนจะหมดฝนแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะเราก็เอาเท่าที่ได้ค่ะ อาชีพ เกษตรกรก็แบบนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นสำคัญนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ต้นมะเขือ โตไวนะคะก็จะมีลูก จะมีลูกใหญ่ๆเยอะค่ะ แนวแนวนี้บริเวณนี้นะคะ นี่อย่างลูกนี้ก็จะติดลูก ไม่ใหญ่ไม่ยาวเพราะว่าช่วงที่ติดลูกอ่อนนี้ แล้งนะคะไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำลดในยามที่มะเขือติดลูก มะเขือได้น้ำไม่พอ ลูกก็จะแคะแกนอย่างที่เห็นค่ะ นี่อย่างต้นนี้นะคะจะชอบ ชอบค่ะมะเขือพุ่มลักษณะแบบนี้นะคะต้นโปร่ง แล้วก็ มะเขือติดลูกดกแบบนี้เราก็เห็นลูกได้ รอบต้นนะคะเห็นเพี้ยเห็น เวลาเกิดโรคก็จะดูง่ายค่ะถ้ามะเขือต้นโปร่งๆนะคะ ถึงได้บอกว่าระยะ ระยะในการปลูก ก็สำคัญนะคะตอนเราปลูกแรกๆมันจะเหมือนกับห่างมากค่ะแต่เวลามะเขือกลางพุ่มแล้ว มันก็จะมาติดกัน บางครั้งถ้าเราอยากใส่จำนวนต้นเยอะๆ แล้วเรา ปลูกแน่นเกินไปพอมะเขือต้นใหญ่เบียดกันสะกันแน่น ดอกที่ติดก็จะหลุดร่วงนะคะตรงที่ใบอัดกันแน่นหรือถ้าติดลูกได้ลูกก็จะเล็กๆแล้วก็ลายเยอะค่ะเพราะว่า ใบมะเขือเสียดสีกับลูกนะคะ นี่ขนาดว่าเราก็ ปลูกห่างพอสมควรนะคะนี่ก็ยังกลาง กลางพุ่มมาจะชนกันแล้วค่ะตรงที่กลางพุ่มใหญ่ๆแล้วนะคะ ถ้าหากว่าพื้นที่ ของเขตไหนดินงามอยู่แล้วก็ต้องปลูกห่างๆเพื่อเผื่อระยะตอนพุ่มตอนขยายพุ่มไว้ด้วยค่ะ แต่สำหรับ พื้นที่ที่ดินไม่ค่อยงามมากเราก็ปลูก ปลูกตามระยะประมาณตั้งแต่ระยะห่างนะคะระหว่างต้นก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เซนขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเวลามะเขือ แก่ต้นอายุมากเราก็จะแต่งกิ่งไปด้วยนะคะ นี่นะคะ อย่างลูกนี้ก็ตรงสวยเลยค่ะ ช่วงนี้เห็นมะเขือแล้วชื่นใจค่ะ แต่ก็ยังกังวลเรื่องเรื่องน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าปีนี้ฝนตกน้อยน้ำยังไม่ค่อยลงสระเลยค่ะ เราเห็นลูกมะเขือเห็นยอดมะเขืองามแบบนี้แล้วเราก็ เสียดายค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ หวังพึ่งธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยต้นนี้ถึงจะยังไม่มีลูกที่ใหญ่ใช้ได้ แต่ก็ ติดลูก ติดดอกเนี่ยนะคะ ตามยอดก็ แตกยอดดี เดี๋ยววันนี้เราจะตัดไปขายสักประมาณสิบห้ากิโลนะคะ เอาไปขายในหมู่บ้านของเรา ช่วงนี้ก็ ทยอยขายไปก่อนค่ะ เอาเท่าที่ เท่าที่ได้นะคะ ค่อยๆทยอย ถ้าหากว่าเรามีน้ำลดเอง เราก็ อีกไม่นานก็ไปส่งที่ตลาดผักได้แล้วค่ะ แต่เราไม่มีน้ำเองเราก็ ไม่มีความแน่นอนนะนะคะ ว่า ฝนจะตกมาให้ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ เอาเท่าที่ได้ไปก่อนค่ะ ลูกไหนที่เราคิดว่ามันยังไม่แก่นนะคะ มันสามารถโตได้อีก เราก็จะปล่อยไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าลูกไหนที่ มันอาจจะแกนแล้วก็ยังไม่ใหญ่ไม่โตมาก แต่ก็ คือว่าเราสังเกตได้ว่ามันแกนไม่โตแล้วนะคะ เราก็จะตัดออก ส่วนลูกไหนที่ยังโตได้อีก เราก็จะปล่อยไว้ก่อน ส่วนลูกที่ติดดินแบบนี้ควรจะตัดออกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแมลงมากัดมาเจาะนะคะ ลูกก็จะเป็นแผลแล้วก็เน่าได้ค่ะ วันนี้ลืมเอาตะกร้ามานะคะ ก็เลยตัดใส่ถุงปุ๋ย ยกแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะทำให้ผิวมะเขือช้ำได้นะคะ เพราะว่าผิวมะเขือยาว ผิวจะอ่อนมากค่ะ เป็น เป็นรอยได้ง่ายนะคะ ถ้าจะให้ดีควรจะตัดใส่ตะกร้าดีกว่านะคะ ใส่ตัดใส่ถุงแบบนี้ทำให้ลูกมะเขือ ถูกับถุงคือว่าเรายกถุงบ่อยนะคะ ก็จะทำให้ลูกมะเขือเป็น เป็นรอยค่ะ ทำให้ผิว ผิวที่อ่อนๆอยู่มันเป็นรอยไม่ค่อยสวยอะนะคะ นี่นะคะ ทีแรกเราว่าจะตัดประมาณ สิบห้า กิโลนะคะ แต่ว่าถ้าเต็มถุงแบบนี้เราต้องได้ ยี่สิบ กิโลขึ้นแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ